สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาทำ เจลบำรุงผิวหน้าใส ผิวขาวใสฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยนะคะ วัตถุส่วนผสมง่ายๆค่ะมีแค่2อย่างเราหาได้ภายในครัวเรือนเราเลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้ก็จะไม่ทำให้ยุ่งยากค่ะทำง่ายใช้ง่ายค่ะ สูตรนี้เป็นเจลเฉพาะกลางคืนค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันค่ะว่าส่วนผสมเรามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆส่วนผสมของเรา นี่คือน้ำแตงกวาให้เรานำแตงกวาไปขูดไปปั่น เราจะมาคั้นเราเฉพาะน้ำนะคะ แล้วก็มีวิตามินอ e, ถ้าเพื่อนๆไม่มีวิตามินอ e ใช้วิตามินซีใช้น้ำมัน มะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันถั่วอัลมอนด์แทนก็ได้นะคะหรือเจลส้มแทนก็ได้ค่ะแล้วก็เจลว่านหางจระเข้ซึ่งก็จะให้ความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะก็จะขอแนะนำอีกเหมือนเดิมค่ะให้มีส่วนผสมของเจลเยอะๆหน่อยนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีเจล สำเร็จรูปก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้เจลสดก็ได้นะคะ สูตรนี้ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ ทาเฉพาะตอนกลางคืนทุกคืนถ้าเพื่อนๆทำตลอดใช้ตลอด ภายใน1อาทิตย์เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของใบหน้าขึ้นมาเลยนะคะโอเคค่ะเรามาทำกันเลยค่ะ เจลหางจระเข้อยู่ที่2ช้อนชาหรือว่า แล้วแต่อัตราส่วนเพื่อนๆจะทำเลยนะคะถ้าเพื่อนๆทำเยอะเราก็เพิ่มอัตราส่วนได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเพิ่มได้อัตราส่วน ทำมากทำน้อย1ช้อนชา2ช้อนชาคือเจลว่านหางจระเข้ น้ำแตงกวา1ช้อนชานี่คือน้ำแตงกวานะคะ เพื่อนๆจะทำมากทำน้อยเพื่อนๆเพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะ น้ำแตงกวา1ช้อนชา วิตามินอ e, ถ้าใครมีวิตามินอ e แบบแคปซูลแบบเม็ดเหมือนบ้านเราอ่ะใช้1เม็ดนะคะ ถ้าใครมีแบบนี้ก็ใช้ประมาณ เนี่ยค่ะ 2-3 หยดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนผสมง่ายมากเลยค่ะมีแค่3อย่างเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำใช้เป็นประจำทาทุกคืนก่อนนอนเพื่อนๆจะเห็นผล เห็นความแตกต่างของสีผิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะผิวจะกระจ่างใสเลยค่ะ ว่านหางจระเข้เขาจะทำให้เราผิวเรากระจ่างใสแตงกวาวิตามินซีวิตามินอีเขาเยอะแยะเขาจะทำให้ผิวเรากระจ่างใสให้ความชุ่มชื้นกับผิวเรามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราทำออกมาแล้วผิวของเราก็จะสวยแบบนี้นะคะ เราเก็บไว้ในตู้เย็นได้1อาทิตย์นะคะสูตรนี้จะขอแนะนำเพื่อนๆว่า ไม่ต้องทำเยอะค่ะ ให้เราทำเฉพาะใช้ค่ะ วันต่อวันยิ่งดีค่ะ เราก็จะได้ของสดตลอดเวลาค่ะ เนี่ย เราก็จะได้ใช้ของสดตลอดเนาะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีการใช้เลยนะคะ นี่นะครีมที่เราทำเสร็จแล้ว นี่ เนื้อเขาจะเจลเขาจะสวยมากๆเลยค่ะนี่ เจลเขาจะสวยมากๆเลย วิธีการใช้เฉพาะตอนกลางคืนทาทั่วใบหน้าทิ้งไว้เลยไม่ต้องล้างออกนะคะ ขอย้ำ ไม่ต้องล้างออกค่ะ ทาทิ้งไว้เลย ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ตื่นเช้ามา เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของใบหน้าจะมีความชุ่มชื้นกระจ่างใสมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำติดต่อกัน1อาทิตย์จะเห็นความแตกต่างของใบหน้าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าอะไรเราทำอะไรเราต้องใช้เวลาค่ะ เพราะว่าเราทำเราไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเข้ามาผสม เราใช้เวลาค่ะ เพราะว่าครีมทุกอย่างเป็นครีมที่เรา DIY ขึ้นมาค่ะ นี่ทาเสร็จเขาก็จะเย็นเย็นเจลหางจระเข้เย็นน้ำแตงกวาเขาจะหอมน้ำแตงกวามากๆเลยค่ะ นี่ปล่อยให้เขาซึมเข้าไปในผิวแล้วเราก็ทาครีมกลางคืนทาอะไรก็ได้ หรือเราจะไม่ทาก็ได้ เราจะใช้เฉพาะตัวนี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วไม่ทาค่ะ ใช้แค่นี้จบค่ะ นอนตื่นขึ้นมาค่อยล้างหน้าเป็นปกติค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ FC คนไหนที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง จะให้คำอธิบายไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกๆคลิปจะให้คำอธิบายไว้ใต้คลิปค่ะ เพื่อนๆคนไหนถ้าฟังไม่เข้าใจนะคะ ให้กลับไปดูคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนะคะ จะให้รายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คลิปค่ะสำหรับส่วนผสมวิธีการใช้อะไรทุกอย่าง จะให้ไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะโอเคนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเพื่อมี ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะคะ